อีกหนึ่งข้อที่ทำให้ชีวิตคู่สมดุลนั่นก็คือการมีพื้นที่แล้วก็มีระยะห่างซึ่งกันและกันที่ให้ทั้งสองคนนะได้รู้สึกว่าเป็นตัวเองที่สุด จริงๆหลายๆคู่รักกันมากๆนะคะ เพียงแต่ว่าเวลาอยู่ด้วยกันจะรู้สึกอึดอัดนะคะ เพราะว่ายังไม่ได้เข้าใจข้อนี้ ในหนังสือจิตวิทยาเนี่ยนะคะ บอกว่าความรักที่ดีเนี่ยนะคะ มันจะต้องใกล้พอนะคะ ที่จะทำให้คนที่เรารักรู้สึกอบอุ่นนะคะ แต่ว่ามันก็ต้องไกลพอด้วยที่จะทำให้เราเนี่ยสามารถหายใจได้โดยที่ไม่ต้องรู้สึกอึดอัด เพราะจริงๆแล้วเนี่ยการที่เรามาเป็นคู่รักกันใช่ไหมคะ ไม่ใช่ว่าจะต้องใช้เวลาทั้งหมด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ อยู่ด้วยกันนะคะ คือจะทำอะไรก็ไม่ได้เลย ต้องเอาทั้งหมดเนี่ยมาเป็นชีวิตคู่มาเป็นความรักไปไหนไปด้วยกันนะคะ คือแบบไม่มีเวลาส่วนตัวเป็นของตัวเองเลยนะ บางทีเนี่ยมันไม่ใช่จะทำให้รู้สึกดีนะคะ แต่ว่าบางทีมันทำให้เรารู้สึกอึดอัดด้วยซ้ำนะคะ เพราะว่าเวลาที่เรามาเป็นชีวิตคู่เนี่ยมันไม่ได้หมายความว่าเราจะต้องยอมลดตัวตนของเรานะคะ จากสิ่งที่เราเคยชอบเนี่ยนะคะ ก็กลายเป็นว่าเมื่อมีชีวิตคู่แล้วเนี่ยเราต้องไม่ทำอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ยกตัวอย่างแล้วกันนะคะ บางคู่นะคะ บางคนบอกว่าคู่ชีวิตของเราเนี่ยไม่ได้รักนะคะ ไม่ได้ให้ความสนใจนะคะ เพราะว่าบางทีเนี่ยนะคะ ใช้เวลาอยู่กับเพื่อนมากนะคะ หรือว่าใช้เวลาอยู่กับงานอดิเรกนะคะ เช่นไปตกปลา อ่านหนังสือนะคะ หรือว่าไป meeting นะคะ กับเพื่อนอะไรนอกรอบอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วเราก็รู้สึกว่ามันชีวิตคู่เขาไม่ได้รักเราอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ว่าความจริงแล้วนะมันไม่ใช่นะคะ เขาเพียงแค่ใช้เวลาส่วนตัวในการที่จะเติมพลังนะคะ ซึ่งทุกคนสามารถเป็นแบบนี้ได้นะคะ ไม่ใช่ว่าเรามาแต่งงานกันแล้วเนี่ยนะคะ การที่เป็นตัวเราแบบนี้มันจะหายไปนะคะ เรายังคงรักษาระยะห่างซึ่งกันและกันนะคะ โดยที่ทั้งสองฝ่ายเนี่ยก็ยังเป็นคู่ชีวิตกันนะคะ อยู่ใกล้กันอบอุ่นนะคะ คือไม่ต้องปิดบังนะคะ แต่ว่าเราเนี่ยสามารถนะคะที่จะทำกิจกรรมเหมือนเดิมนะคะ ที่เราเคยชอบก่อนที่เราจะมาเป็นคู่ชีวิตเนี่ยได้นะคะ โดยที่เราสามารถเปิดเผยให้กับคู่ชีวิตได้นะคะ โดยที่ไม่ต้องอายนะคะ โดยที่คู่ของเราเนี่ยก็ไม่จำเป็นต้องไปด้วยกับเราในในทุกๆกิจกรรมก็ได้นะคะ บางทีเราอาจจะอยากไปแฮงเอาท์กับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ย ไปคุยกันภาษาผู้หญิงอะไรอย่างเงี้ย ก็ไปได้นะคะ แต่ว่าไม่จำเป็นต้องปิดนะคะ และที่สำคัญเราก็ยังเป็นตัวของตัวเราที่เราเคยเจอเพื่อนแล้วพอมามีคู่เราก็ยังไปเจอเพื่อนของเราได้ปกติอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ทำให้คู่ชีวิตเนี่ยมันไม่อึดอัดนะคะ มีพื้นที่ซึ่งกันและกัน เพราะสุดท้ายการเป็นตัวเองโดยที่เรายังสามารถมีชีวิตคู่ด้วยกันได้เนี่ยนะคะ มันคือการเติมเต็มพลังของตัวเองนะคะ เพื่อมาใช้ชีวิตคู่ให้มันก้าวหน้าไปอีก step นะคะ ไม่ใช่การเวลาที่เรามาอยู่ด้วยกันแล้วคือโลกทุกอย่างก็ต้องตัดทิ้งหมดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็จะทำให้ความรักมันอึดอัดนะคะ ถ้าใครยังขาดตรงนี้อยู่นะคะ ลองกลับไปทบทวนดูนะคะ คู่ของใครเป็นยังไงบ้าง คอมเมนต์มาบอกด้วยนะคะ